ابي ابي.
ใครก็ตามที่ไปเรียกคนอื่นว่าพ่ออัลลอฮ์จะทรงสาปแช่งเขาในอัลกุรอานหรือหะดีษที่ใช้สำนวนในการสาปแช่งแปลว่าอันนั้นเป็นบาปใหญ่บาปใหญ่ข้อที่ห้าสิบเก้าแล้วคือคนที่ไปเรียกคนอื่นว่าพ่อบาปใหญ่ข้อนี้คือไปเรียกคนอื่นว่าเป็นพ่อทั้งๆที่เขาก็รู้เพราะอะไรครับมีรายงานจากท่านซะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอนนบีบอกว่าใครก็ตามที่ไปเรียกคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อว่าพ่อและเขารู้ด้วยนะว่าคนนั้นไม่ใช่พ่อของเขาจริงๆสวรรค์สำหรับเขาเป็นที่ต้องห้ามบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีแปลว่าบาปใหญ่ไปเรียกว่าคนนั้นเป็นพ่ออันนี้ไม่อนุญาตมีรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมีรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าได้รังเกียจอย่าได้ไม่ชอบบรรดาพ่อของพวกเจ้าดังนั้นใครก็ตามที่รังเกียจพ่อของเขาดังนั้นเขาเป็นกาเฟรหมายความว่าไงเขาไม่ให้เกียรติพ่อของเขาโดยไปเรียกคนอื่นเป็นพ่อแทนอันนี้อันตรายนะครับมีอีกรายงานหนึ่งบอกว่าใครก็ตามที่ไปเรียกคนอื่นว่าพ่ออัลลอฮ์จะทรงสาปแช่งเขาคำถ้าใช้สำนวนนะครับฟังไว้ให้ดีนะในอัลกุรอานหรือหะดีษที่ใช้สำนวนในการสาปแช่งแปลว่าอันนั้นเป็นบาปใหญ่ดังนั้นเนี่ยบรรดามุสลิมเนี่ยสิ่งที่เราควรจะรักษาคือการให้เกียรติกับผู้ที่เป็นพ่อของเขา